นายสุรพงษ์ ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้าการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมรองรับการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมทั้งลงพื้นที่บริเวณแยกวังสารภี วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายสุรพงษ์ ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามความคืบหน้า การพัฒนาโครงข่ายคมนาคมรองรับการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีให้การต้อนรับ พร้อมทั้งรายงานข้อมูลทั่วไปของจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์สุภควนิช นางพันวิภาปิยมปุตรา นายสิทธิวีวรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และสื่อมวลชนเข้าร่วมให้การต้อนรับโดยในที่ประชุมได้มีการรายงานข้อมูลการพัฒนาโครงข่ายคมนาคม แผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย และเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยรอบพื้นที่ สถานีรถไฟที่มีศักยภาพจังหวัดกาญจนบุรี ในโครงการบ้านเพื่อคนไทย โดยจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในการดำเนินการในระยะที่สอง ซึ่งมีแผนการดำเนินการเบื้องต้นในช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้บริษัท เอส อาร์ ที เอสเอส จำกัด ในฐานะหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญและมีทรัพยากรที่ดินใกล้สถานีรถไฟในหลายพื้นที่ทั่วประเทศที่พร้อมตอบสนองเป้าหมายของโครงการ โดยทำงานร่วมกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ในขั้นต้นบริษัท เอส อาร์ ที เอส เอส จำกัด ได้คัดเลือกพื้นที่นำร่องที่มีศักยภาพสูงและพร้อมดำเนินการในทันทีจำนวนสองแห่งได้แก่ บริเวณสถานีรถไฟกาญจนบุรีและบริเวณป้ายหยุดรถสะพานแควใหญ่ โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยถือครอง ซึ่งการดำเนินงานของโครงการไม่เพียงแต่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วย ที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมในราคาที่จับต้องได้ และอยู่ใกล้ระบบขนส่งสาธารณะ แต่ยังเป็นการสนับสนุนการใช้ทรัพยากรของรัฐอย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบแปดนาที นายสุรพงษ์ปิยโชติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมคณะได้เดินทางไปยังสถานีรถไฟกาญจนบุรี เพื่อรับฟังรายงานแผนการดำเนินโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัย รอบพื้นที่สถานีรถไฟที่มีศักยภาพ จังหวัดกาญจนบุรี จากนั้นเดินทางไปยังถนนเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีบริเวณแยกวังสารภี เพื่อตรวจเยี่ยมโครงการก่อสร้างจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามหกเจ็ด ตัดทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ แยกวังสารภี ให้พร้อมที่จะรองรับการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์